สำหรับคลิปนี้นะครับแหมเราก็มาคุยกันเรื่องราศีสิงห์นะครับไม่ว่าจะลักษณะทั่วไปความรักความโรแมนติกนะครับไม่ว่าความสัมพันธ์เรื่องเซ็กอะไรก็เราก็มาคุยกันนะครับอ้าว เริ่มต้นที่ลักษณะทั่วไปของชาวราศีสิงห์ก่อนนะครับนะเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับมีความกล้าหาญและมีความเป็นผู้นำนะ มักจะพูดอะไรเนี่ยพูดจริงทำจริงนะครับทำอะไรออกจะโผงผางอยู่สักหน่อยนะครับนะมีความตรงไปตรงมานะทำให้ผู้คนเนี่ยนะมีความรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับนะเป็นคนที่มองดูง่ายนะครับนะมักจะเหมือนแบบ เหมือนไม่มีลับลมคมในอ่ะว่ากันอย่างนั้นนะครับนะมีอะไรก็แสดงออกมาให้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับชอบก็บอกว่าชอบนะเกลียดก็บอกว่าเกลียดนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยชอบพูดตรงๆนะครับจนบางครั้งเนี่ยฟังดูไม่เข้าหูนะแต่บางครั้งเนี่ยครับก็มันเหมือนว่าซื่อตรงกับจิตใจนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะทำอะไรเนี่ยต้องชัดเจนซื่อตรงนะครับนะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกับใครนะครับนะทำอะไรก็มุ่งมั่นปรารถนาทำให้สำเร็จนะครับนะมีความมุมานะนะครับมีความเพียรมีความมุ่งมั่นบากบั่นเอาจริงเอาจังกับชีวิตนะครับนะสามารถทำให้บรรลุเนี่ยนะครับเป้าหมายได้ในที่สุดนะครับนิสัยของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะเป็นคนที่รักพวกรักพ้องเป็นที่สุดนะครับนะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าใครเนี่ยนะ ที่ หรือใครๆที่ได้ที่ตัวเองแบบ รู้จักมักคุ้นนะครับก็มักจะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนนะครับนะรวมทั้งญาติมิตรด้วยใครมาแตะต้องเนี่ยไม่ได้นะครับนะ ก็เรียกว่ามาหยามเกียรติชาวราศีสิงห์เนี่ยแหมมันเหมือนสิงโตเจ้าป่าว่ากันอย่างนั้นนะครับมันก็มีความ อยากจะปกป้องให้ถึงที่สุดนะครับนะแต่ข้อเสียเนี่ยมันก็มีนะครับข้อเสียคือมักจะมีความดื้อรั้นนิสัยดื้อรั้นเนี่ยนะครับในจิตใจนะครับไม่ยอมฟังใครง่ายๆนะมักจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงบางอย่างเนี่ยนะครับฟังคนอื่นบ้างก็ดีนะครับอ้าวเรื่องความรักราศีสิงห์สำหรับเรื่องความรักนะชาวราศีสิงห์เป็นคนรักที่ดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าราศีอื่นๆเลยนะครับเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะและมักจะเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ นะคนที่เรารักเนี่ยนะเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สม่ำเสมอเพราะธรรมชาติของราศีสิงห์ก็คือความเป็นผู้นำนะที่มี ความรับผิดชอบสูงนะครับนะดูแลทุกคนอย่างดีแล้วก็เป็น ที่รักของคนรอบข้างด้วยนะครับความโรแมนติกของชาวราศีสิงห์นะในแบบราศีสิงห์ก็บอกว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วนะครับคิดปุ๊บนะลงมือปั๊บนะครับมักไม่ลังเลเพราะเขามั่นใจว่านะ ตัวเขาเนี่ยพร้อมและดีกว่าคนอื่นๆนะครับความรักของเขาเนี่ยนะครับนะเป็นความรักที่ซื่อสัตย์เต็มไปด้วยความชื่นชมนะให้เกียรติและดูแลเอาใจใส่แต่ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะ อาจจะดูเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงบ้างนะครับนะกล้าแสดงออกและ ร่าเริงแจ่มใสนะครับคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้และไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยชาวราศีสิงห์เป็นคนที่กล้าหาญกล้าทำกล้ารับนะแต่ไม่ใช่คนเสียสละมากนักเขาอาจจะทำทุกอย่างตามความต้องการ และความรู้สึกของตนเองนะครับนะและทุกคน ก็จะทำตามสิ่งที่เขาคิดด้วยนะ แต่ในทางกลับกันเขาจะไม่ทำตามคำขอของใครๆทั้งนั้นนะครับความสัมพันธ์กับคนรักนะของเขาเนี่ยจะเป็นในแบบต้องเชื่อฟังและทำตามความคิดของเขามากกว่าที่จะมานั่งปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับดังนั้นเนี่ยคู่รักของชาวราศีสิงห์ควรที่จะเข้าใจและยอมรับตาม นะเขาเรียกว่าต้องตามใจเขาให้ได้นะครับถ้าไม่อยากขัดใจจนทะเลาะกันนะก็ต้องตามใจนะ บางทีถ้าไม่ตามใจเนี่ย อาจถึงขั้นเลิกลากันไปเลยก็ได้นะครับ ความสัมพันธ์ในแบบราศีสิงห์เขาบอกว่า ราศีนี้นะครับนะมีความมั่นใจในตนเองและกล้าแสดงออกนะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นผู้ที่มั่นใจและไม่กลัวในเรื่องของความรักนะครับเขาชอบที่จะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาความรักมากกว่าที่จะรอความรักเดินเข้าหา นะแต่ถึงแม้เขาเนี่ยนะจะเดินหาความรักเองก็ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจะไม่พิถีพิถันในเรื่องการเลือกคนรักนะเขาใช้การพิจารณา และความรู้สึกในการเลือกนะคนรักนานพอดูนะครับเขาจะค่อยๆนะดูให้แน่ใจว่าคนนี้แหละใช่หรือเปล่านะครับนะที่เข้ากับเขาได้ดีที่สุดนะครับอ้าวมาดูเรื่องเซ็กกับราศีสิงห์บ้างนะครับราศีสิงห์เนี่ยนะนั้นตรงกับธาตุไฟจึงมีอารมณ์ที่รู้สึกรุนแรงร้อนแรงนะมีพละกำลังเหลือเฟือนะครับเขาจึงแสดงออกถึงอารมณ์ และความรู้สึก ต่อคนรักอยู่เสมอๆแต่การถ่ายทอดความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆของชาวราศีสิงห์นั้นเป็นในแบบสวยงามค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่จะมาเร่าร้อนมากมายนะครับเหมือนความรักของหนุ่มสาวทั่วไปเพราะชาวราศีสิงห์เนี่ยมีมาดมีฟอร์มของความเป็นผู้นำอยู่ดังนั้นเวลาจะทำอะไร จึงมีมาดอยู่ด้วยนะตลอดเวลานะครับเห็นอย่างนี้ก็เหอะนะชาวราศีสิงห์เนี่ยมั่นคงในความรักในคนรักนะครับไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะ และจริงใจต่อ แฟนหรือว่าคนรักอยู่เสมอนะครับแล้วอะไรล่ะที่ชาวราศีสิงห์ต้องการสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ต้องการก็คือ การได้รับความยอมรับนับถือคำชื่นชมนะครับซึ่งจะทำให้เขามั่นใจในตัวเองอย่างมากนะครับและเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักอย่างดีด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าดีด้วยความเต็มใจนะครับชาวราศีสิงห์ต้องการทุกอย่างเพื่อให้ ผลออกมาดีที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยคนรอบตัวของเขา จะต้องเข้าใจ ในความมุ่งมั่นของเขานะจงอย่าไปกวนใจเขาในยามที่เขาตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ และสำหรับคนรักของชาวราศีสิงห์ จงจำไว้ว่า เขาจะต้องเป็นที่หนึ่งในใจคุณเสมอและอย่านอกใจหรือทรยศเป็นอันขาดนะครับอ้าวตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับผม